ขอสักนาที ฉลามดำ คราวที่แล้วลูกเกมไปพลาดตรงไหนที่เคยแพ้สู้ศึกมา
ก็ยกห้าไปโดนแข้งครับ
อ๋อยก5ไปโดนแข้งวันนั้นขึ้นมายก5ชิงดำเนาะ
ครับ
คู่นี้ชกสนุกอะ หลังจากชกเสร็จไฟต์นั้นก็ไม่ได้ต่อยใครเลย
ครับผม
ครับเก็บตัวมากี่วันนะครับเที่ยวนี้
ก็20 วันครับ
20 วันก็พักได้แป๊บเดียวสิ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่
ส.บุญมีฤทธิ์
ปั้มใครบ้างครับ
ตั้งกับมังจาเลแก่นแก้วไทยยิม
มังจะเลใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็มีแก่นแก้ว
ครับ
เมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่ครับ
ก็เกินจุดแปดครับ
เกินจุด8ทำกี่รอบผ่าน
สองรอบ
2 รอบมาเหยียบอีกทีนึงเหลือ 0.2 แล้ววิ่งอีกแป๊บนึงก็ผ่านเลยนะครับ122นี่คุมเยอะไหม
ครับ ครับ ก็ประมาณ4 กิโลครับ
ประมาณ4 กิโลนะครับโดยประมาณวันนี้วางเกมยังไงบ้างครับเจอกับสู้ศึกคนเดิม
ก็ เดินเบียดไปเรื่อยๆครับ
เดินเบียดไปเรื่อยๆวันนั้นคู่นี้ใครเดินใครได้เปรียบปะ
ครับ
แต่เที่ยวนี้ในมวยรอบด้วย
ครับ
เราอยู่สายอะไรครับ
สายเอครับ
สายเอมีใครบ้าง
ก็มี
มีสู้ศึกมีฉลามดำ
ก็พีรพัฒน์ก็ชัดชัยครับ
พีรพัฒน์ด้วยเหรอ
แต่เห็นเขาบอกพีรพัฒน์ถอนไปแล้ว
มีชัดชัยพีรพัฒน์ก็ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอแถลงข่าวอีกทีเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวดูวันนี้นะครับฉลามดำช่วงหลังๆนี่มีแพ้ชนะใครบ้าง
ก็มี ชนะรุ่งเรืองเล็กแล้วก็แพ้เพชรไทยแลนด์แล้วก็แพ้สู้ศึก
โอเคประมาณนี้ขอบคุณครับ